ของเราจะเป็น lacquer ตัวเดียวกันแต่แค่หาคนละ
ตัวเดียวหมด ตัวเดียวกัน
กล่องบ้านเหล็กใช่ครับ
ตัวเดียว
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเพิ่มนิดนึงเดี๋ยวสีสีขาวสีขาวมุกเนาะ ผมจะให้เขาน้องเขาจะขึ้นสีเหมือนทำงานจริงเลย
อ่าครับ
ไม่ต้องมาขึ้นรอแบบสาธิตการทำสีให้แล้วครับ
อ่า
ครับ
แต่ว่าสีขาวมุกใช้สองร้อยเขาขึ้นสองร้อยเลย
ก็สองร้อย
อืม
แล้วก็ปรับในนั้นเลย
พร้อมที่จะ
อ่าพร้อมพ่นเลย
พร้อม
อันนี้คือชีวิตงานจริง
อ่าใช่
อันนี้น้องเขาอยากสาธิตว่าถ้ามันจะขึ้นปรับแก้ไขอะไรยังไงโปรแกรม
ผ่านโปรแกรมยังไงครับ
ก็คือง่ายว่าเราเราอยากได้สูตร
แบบไอ้นั่นเลย
ไว้ก่อน
อ่าได้ครับ
คือนำเสนอว่าเออขั้นตอนการผสมสีเป็นแบบนี้นะขั้นตอนการพ่นชิ้นงานเป็นแบบนี้นะ
ครับ
แต่ละขั้นตอนว่าเออในส่วนที่เราต้องการใช้จริงนะครับหรือต้องการปฏิบัติในส่วนของ รถที่ลูกค้านำมา
ทำจริง
เทียบนะครับแล้วเราก็จะเทียบไว้ก่อนเออรถเข้ามาเราค่อย
ครับ
ผสมใหม่ อะไรอย่างนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือจริงๆเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราทำสูตรเราจะมีแผ่นเทียบใช่ไหมฮะแขวนไว้เต็มเลยรถมาแล้วก็ไปเทียบ สมัยใหม่เนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าแผ่นตัวนี้มันเก่าสีมันหมองหรือแผ่นมันหายถูกป่ะมันไม่มีแผ่นเทียบแล้ว ตอนนี้ประเด็นของเราคือไอ้แผ่นเทียบทั้งหมดเนี่ยเราวัดแล้วเราก็ใส่สูตรเข้าไป ซึ่งอีกหน่อยเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องมีจำเป็นต้องมีแผ่นแล้วป่ะ เอาแค่เอาเครื่องนี้ไปวัดปึ้งมันจะวิ่งหาแผ่นที่เราเคยเซฟไปเลย
ไม่ต้องตัดแผ่นเทียบ
ไม่ต้องการแผ่นเทียบ
ทำมาก่อน
แต่ถ้าแต่มันมีแผ่นเทียบอยู่แล้วมันก็โอเคมันแบบมั่นใจขึ้นมานิดนึง
ก็ดี
<laughs> มันเทียบหน่อยแต่สุดท้ายไอ้แผ่นเนี้ยกับสูตรเนี่ยมันอยู่ในเครื่องหมดแล้ว
อืม
เมื่อไหร่ป๋าไปวัดมาปุ๊บแล้วถ้าแผ่นเนี้ยมันมีอยู่แล้วเนี่ยไปวัดมามันก็จะเจอแผ่น โอเค
ห้องสอง
เปิดรอไปแล้วครับผม
พี่ลากขามุกเทียบยังเทียบไว้ยัง โอเค อยู่ในซองนี้ ว่าจะเอาสูตรไหน ที่เราดูไว้มันมีหลักๆก็คือตัว สองจุดสอง หรือเปล่า อืม
ถ้าว่ามันไม่มีสูตรที่เรา คืออย่างนี้ อ่าผมทำโอเคแต่ผมต้องอธิบาย
ครับ อ่าครับพี่
เพราะชีวิตจริงเขาไม่มาขึ้นทีละร้อยว่า
ใช่ใช่ใช่เขาเขายิงปุ๊บถ้าได้เขาก็ขึ้นเลย
พ่นแผ่นเทียบที่เวลาเก้า
แตกเลยครับกระปุนห้าชิ้นนี่ก็ผสมไปห้าร้อย
โมง
แล้วก็ไปทำ
ห้าสิบแปดนาที
ไม่แต่นี้เราพิสูจน์
เอ้ยสี่สิบแปดนาที
ครับ
พิสูจน์เรื่องการแต่ง
แผ่นแรกนะ เริ่มพ่น เอฟ สี่ สี่
นั่นเดี๋ยวถามขึ้นตาม
ได้ครับพี่
ตามตามงานจริงอ่ะ
ได้ครับ
งานจริงใช้สองร้อยก็ขึ้นสองร้อยเลย
ครับ
จะได้ การกดตัด
ครับ
อันนี้ต้องเป่าแห้งครบขั้นตอน ต่อเนื่องเลยได้ไหม ต่อต่อเนื่องเลยได้ไหมหรือ
ต่อเนื่อง
พี่ละขึ้นเลยก็ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นในนี้เออเดี๋ยวผมเซตไว้ให้
ถ้า ถ้าเราโปรยไปแล้วถ้าเกิดชิ้นงานไม่มีผลหรือว่าไม่มีปัญหาเราสามารถพับเปียกได้เลยครับแล้วก็เป่าเป่าแล้วโปรยทับหน้าอีกทีครับ
พี่ละ พี่ละ
ขออนุญาตสอบถามครับการปรับปืนนะครับปรับปืน ปรับแบบไหนครับลักษณะแบบไหนบ้างปรับลมปรับสีปรับ
ลมเราจะใช้อยู่ประมาณหนึ่งจุดแปดครับ ลมจะเป็นหนึ่งจุดแปดแล้วก็ ส่วน ปืนตัวนี้จะเป็นของอีเวต้าครับเราก็จะปรับอยู่ที่สเปรย์กายอยู่ที่ปล่อยออกมาอยู่ที่สองรอบ แล้วก็สีห้ารอบครับ
ที่ห้ารอบ
ใช่ครับ
พ่นแผ่นกับพ่นแผ่นกับพ่นประตูเนี่ย
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็คือปรับทีเดียวจบเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือโปรยโปรยเสร็จแล้ว
แต่ว่าเราลงเลยก็มาเป็น ไม่เกินสองบาท
ไม่เกินสองบาท
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ก็
เหมือนกันครับ
เหมือนกันอยู่ที่ห้ารอบเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็
สองรอบ
สองรอบสองรอบห้ารอบ
ใช่ ใช่ครับ สองบาท
สองบาท
แผ่นแรกจบที่เวลา
เก้านาฬิกา
เก้านาฬิกา ห้าสิบ สี่นาที
ก็ขึ้น ตัวสองหนึ่งศูนย์
ผมก็คิดว่าเปิดให้แล้วครับ
สองหนึ่งศูนย์ลมพัด
อันนี้กำลังผสมอะไรอยู่ครับผม
อ่าผสมสีครับผสมสีเพื่อให้น้อง
ศูนย์แปดเก้า
อ่าตัวนี้เป็น เอส สี่ สี่ ครับ
อ๋อ เอส สี่ สี่
ครับขึ้นน้ำหนักน้ำหนักเยอะครับน้ำหนักเต็ม
เพื่อที่จะพ่นชิ้นงาน
เพื่อปรับแต่ง ใช่ครับใช่ครับ โอ้ลมพัด หนึ่งจุดสอง ชิ้นงาน ศูนย์จุดสอง โอเค ตัดกับ วิวห้าสี่สี่สามห้า หกจุดสี่ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเค ลมพัด อืม โอเคศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเค